นี่นะคะ อันนี้เป็นไอติมแบบใหม่นะคะ ที่ออกมาของคีโมเหรอ
ใช่
หรือคีโม
ใช่ ฮิโม
หนูจะกินอันนี้ก็เลยอะมี
คีโม
ไม่สวัสดแกะไปแล
หนูห้นู
อ่าแกะเลย
ว
จะกินอันนี้ก็เลย
นี่
นี่นะคะ แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้
หนูหนูก็หนูจะกิน
โอ้โห
ครับเพชรสวัสดเอาออกมาเลยครับ
นี่นะคะมันเป็นไอติมแบบว่าเป็นวานิลานี่เมื่อกี้เฮียกัดไปไหน
อื
เรากินนกกาถึงจะไปนะครับ
ไหนมันเป็นไส้วานิลาเหรอลูก
ม ใช่ครับ
ไหนเอาออกมาโชว์แบบนี้หน่อยไหนว่ามันเป็นไง
นี้
มันเป็นก้อนๆ แล้วข้างในมันเป็นไส้วานิลา
อืม
เหมือนตามรูปเลยนะคะ เด็กๆกำลัง test นะคะ
กินอยู่
เมื่อกี้กินไปแล้วหนึ่งห่อ ซื้อมาทั้งหมดสามห่อ ไหนอ้วนลองกัดสิลูกอร่อยไหม
ผมคือของนะ
อร่อยไหม นี่นะคะ
อันตอกหนูนะนี้ให้หนูกิน
อ่า อร่อยไหมลูก หนึ่งอันหนึ่งห่อก็ยี่สิบบาทก็จะมีทั้งหมดสี่ลูกนะคะ
อันนี้หนูกิน
นี่จะมีทั้งหมดสี่ลูกแบบนี้
อันนี้หนูกินว่าตัวแจกหนูให้ไปแล้วหนูตักนี่มากไม่ได้
สวัสดกับเทวัตก็คนละสองลูกนะคะ ก็พอดีเลยหนึ่งสองสามสี่ก็สี่ลูกพอดีเลยหนึ่งห่อก็แบ่งให้ลูกได้กิน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มันเห็นช็อกโกแลตข้างใน
นี่มามีขอดูนะ
นี่มันมีตรงนี้ตรงนี้เป็นนมนะเนี่ยเป็นนม
เป็นนมหรือเป็นวานิลาลูก
เอ้ยอย่า
นม นม
เนี่ยมามีดูดิมันเป็น
นม
อ๋อ เป็นวานิลาช็อกหนาๆ เป็นวานิลาลูก
ว่ามันคือว่าเป็นนมเหรอ
นี่นะคะ อืม ฟินไหมอ้วน
กิน
อื
อืม อือหือ
มเหล่าชุนจังเลยสวัสดีนั่งตัวตัก
อืม
อร่อยเลยนะคะ เด็กๆ
โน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 วัดก็กินไว้โนจะเกือบกินแล้ว
อือหือ เม็ดนี้ของใคร
อื
ไหนมีขอจับหน่อย
ม
อือหือ
ได้มันมันมันตะกระโปก
นี่นะคะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวมามีมือสกปรกเออมามีล้างมือแล้วนะ
จับจับจับอืม
อืม อืม
อืม
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
แบบนี้ต้องกินกินแล้วกินอีกใช่ไหม อร่อยจนต้องกินอีกเนาะ
ไม่ได้น้องต้องกลับกินช่วงนี้
อืมต้องเก็บไว้กินวันนี้โปรวันนี้หมดแล้วเพราะว่าบอกว่าซื้อมาสองอันที่บ้านอ่ะ คือให้กินวันนี้อันนึงพรุ่งนี้อันนึง โอเค อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆนะคะ นี่ลองไป test ดูกันได้นะคะหาซื้อได้ที่เซเว่นยี่สิบบาทได้สี่ลูกนะคะ
กด กดติด กดกดติดตามไว้นะครับ
เฮียอ้วนขอบคุณที่รังเขาเฮียเป็นคนซื้อให้สองอันเลย
กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
นี่นะคะ สวัสดีครับ